สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เดือนพฤศจิกายนค่ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากพระธุดงค์ลึกลับนะคะพี่น้องคะพระธุดงค์ลึกลับมีแนวทางมาฝากค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ข้ามโขงแรงนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้นะคะของพระธุดงค์ลึกลับนะคะแนวทางรัฐบาลไทยกับข้ามโขงค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันกราบนมัสการนะคะพระอาจารย์
นมัสการสี่ห้าหก
จ้า
เป็นไงเนาะ
<laughs> มาถามโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยไหมคะ
วันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทย
จ้า
จะมีอยู่เดิมๆก็มีมีมีติดอยู่เดิมๆก็มีอยู่ อ่าเก้าสองสองเก้าแล้วก็สี่หกหกสี่
ค่ะ
นี่คือสองตัวล่าง
ค่ะ อันนี้ล่างปะคะ
ถ้า ถ้าเป็นสองตัวบนสองตัวบนนี้ก็ สองตัวถึงสามตัวบนนี่แหละ
ค่ะ
ก็คิดว่าเก้ามันจะอยู่ข้างล่างว่าบนเนี่ยจะฟันไปเลขสามตัวคือ อ่ามันก็มัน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 ก็มีติดตัวเก่าอยู่บ้างนะ
ค่ะ
อยู่ตัวเก่าอยู่บ้างก็แล้วก็จะไป สามตัวเลย
จ้ะ
ข้างบน
ค่ะ
ไปหกห้าห้า
หกห้าห้าค่ะ
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้าค่ะ
อ่าแล้วก็นั่นแหละตัวเก่ามันก็มีอยู่ อ่าสองเก้าสองสามเก้าสามอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วก็ หนึ่งเก้าหนึ่งอะไรเนี่ย นั่นคือตัวเก่ายังยังไม่ตัดทิ้ง
จ้ะ
แต่ว่าตัวโค้งสุดท้ายนี่คือไปเลยคือไป แค่ ตัวเดียวแล้วก็มันจะมีติดมาก็คือ หกแล้วก็จะมีติดมาหกห้าห้า
ค่ะ
แล้วก็มีศูนย์ห้าห้า
ค่ะ
นี่คือ ใหม่ใหม่ของวันนี้ใหม่แกะกล่อง
จ้ะ
เราก็จะไม่ทิ้งแต่ว่าตัวนี้บอกสามตัวแค่ศูนย์ห้าห้าแล้วก็หกห้าห้า
ค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วนะ
จ้า
ตอนแรกตอนแรกว่าจะไม่บอกนะเลขลาวเนี่ยเราเสียใจมากเลย ของเราโอ้ ตอนนั้นว่าจะคุยเรื่อง
<laughs>
ว่าจะคุยเรื่องอะไรอะว่าเอ๊ะสายเรามันรั่วไปมันรั่วไปยังไง
ค่ะ
รั่วไปยังไงมันรั่วกันเลย ที่โยมออกไอออกไปซ้ำๆนะออกคลิปไปซ้ำๆนะ
ค่ะ
มันมันมีตัวแอบแฝงเข้ามา มีตัวแอบแฝงเข้ามาเนี่ย เราก็เลยว่าเออเรารู้แล้วล่ะเรารู้แล้วล่ะว่าเขาจะทำอะไรแบบว่าเขา อะไรเขาจะเมมไอ้เลขเราเนี่ยไปเป็นของเขาเนี่ยเอาออกมาเนี่ยแต่มาเมื่อกี้บอกว่าจะคุยอยู่วันนั้นก็เลยบอกมาเลิกเลิกไปก็ว่าจะไม่บอกแล้วทีนี้ก็บอกพระเจ้าบอกโยมเราเนี่ยแหละบอกแต่ เอฟ ซี เราคนเดียวนี่แหละบอกว่าคือไปก็ไปศูนย์สี่ศูนย์เก้าแล้วก็ ไปแค่หกห้ากับหกสี่แล้วก็หกเจ็ด แค่นี้ คือบอกให้แก้ตัวนะบอกให้แก้ตัวซื้อไว้หน่อยตัวละสิบบาท
ค่ะ
ซื้อไว้ตัวละสิบบาทยี่สิบบาทก็ซื้อไปเพราะว่าวันนี้จะได้ฟังนะวันนี้วันสุดท้ายของ วันสุดท้ายที่เราจะขอหยุดไปก่อนไอ้เลขเลขลาวเนี่ย
จ้ะ
จะหาข้อมูลจะหาข้อมูลใหม่ๆ เข้ามากำลังส่งตัวออกไปอยู่กำลังส่งตัวออกไปอยู่
ค่ะ
ก็หาแหล่งอยู่
ค่ะ
อืม ถ้าได้แหล่งไงเราก็จะมา ไปก็ต่อไป
ค่ะ
ไปเลยละเลขเลขไทยเราก็คือ หกห้าห้าศูนย์ห้าห้า
ค่ะ
แล้วตัวเก่าก็ติดตัวเก่านั่นแหละนี่คือนี่นี่ติดใหม่ติดใหม่
ค่ะ
คือติดเลข เลขเรา คำนวณไว้เลขคำนวณไว้นะ ไอ้ศูนย์หกห้าห้ากับศูนย์ห้าห้านี่เลขคำนวณเลขคำนวณใหม่
ค่ะ ค่ะ
สูตรที่ เขาส่งมาจากกรุงเทพเขาส่งมาแล้วก็ลองลองมาทำดูเป็นงวดแรกนะ
ค่ะ
ที่ท่านส่งมาเคยอยู่ด้วยกันมาหลายปีละ สิบกว่าปีละ เจ้าเนี่ย
ค่ะ
เขาเขาส่ง เอ่อเขาส่งไอ้นั่น เลขคำนวณมาให้เขาส่งหลักคำนวณมาให้
ค่ะ
ก็มาเป็นมาทำเป็นคำนวณ งวดแรก
จ้ะ
ไอ้ศูนย์ห้ากับหกห้าห้าเนี่ย เป็นคำนวณสูตรที่เขาส่งมาให้ เมื่อสองวันเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่า เขาส่งมาจากไอ้ลาดพร้าวเพราะว่าเคย เคยรู้จักกันมานานแล้วก็เคยอันนั้นกันเคยทำงานร่วมกันมา
จ้ะ
ตั้งแต่นั้นก็ยังยังไม่ได้ทิ้งกันก็ยังอยู่ยังมีเบอร์โทรติดต่อกันมาตลอดแล้วก็เรื่อง อ่าที่มีแหล่ง อ่าเลขคำนวณออกมา ท่านท่านคำนวณสูตรไหนไม่เข้าท่านก็จะยกเลิกไปถ้าท่านตัวไหนมันพอจะประกอบกันได้ ท่านก็ ส่งมาให้
ค่ะ
ให้มาลอง เพราะว่านี้ท่านก็ส่งมาให้ให้คำนวณทั้งสามตัวและสองตัว
ค่ะ
ท่านบอกว่า อาจจะไปเลยสามตัวถ้าเขาจะตัดเขาก็ต้องตัดเขาไม่ตัดก็เป็นแล้วแต่เขา อันนี้ ผมคำนวณได้แค่นี้หลวงพ่อคำนวณอย่างผมนะลองคำนวณดูมันจะลงอย่างผมไหมเออเราก็คำนวณแล้วมันก็ลงตัวอย่างที่ของเขา ของเขาของเรามันก็ลง ห้าห้าตัวเดียว
ค่ะ
แต่ว่า เลขสามตัวท่านก็มาย้อนเอามาเอามาใส่แค่ ศูนย์ห้าห้าแล้วก็หกห้าห้า
ค่ะ
อ่าเดี๋ยว ยังไงก็ต้องดูเลขเราเลขข้ามโขงก่อนวันนี้
จ้าได้ค่ะ
ศูนย์ เก้าเลขล่างแล้วก็ไปเลขบน หกสี่หกห้าแล้วก็ หกเจ็ด
ค่ะ ล่างศูนย์สี่ศูนย์เก้านะคะพระอาจารย์
ใช่
อ๋อค่ะได้ค่ะ
เลขบนก็ไปหลักเก่าเด้อ
จ้าได้ค่ะ
อ่าเจริญพร
ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากพระธุดงค์ลึกลับนะคะพี่น้องคะมื้อนี้พระธุดงค์ลึกลับเล่ามีแนวทางรัฐบาลกับข้ามโขงมาฝากชุดนี้ที่พี่น้องกำลังเห็นอยู่ในในขณะนี้นะคะเป็นแนวทางรัฐบาลนะคะพี่น้องคะชุดบนหกห้าห้าศูนย์ห้าห้านะคะบนหกห้าห้าศูนย์ห้าห้าล่างเก้าสองสองเก้าสี่หกหกสี่นะคะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะอันนี้รัฐบาลไทยของพระธุดงค์ลึกลับนะคะพี่น้องคะ บัดนี้นะคะเป็นแนวทางข้ามโขงเด้อพี่น้องเด้อข้ามโขงแรกนี่ค่ะพี่น้องคะข้ามโขงแรกนี่นะคะชุดบนหกห้าหกสี่หกเจ็ดนะคะบนหกห้าหกสี่หกเจ็ดล่างศูนย์สี่กับศูนย์เก้าค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากพระธุดงค์ลึกลับนะคะแนวทางข้ามโขงนะคะพี่น้องคะชุดนี้ข้ามโขงเด้อพี่น้องเด้ออ้าวพี่น้องแคปหน้าจอคู่กันเลยค่ะข้ามโขงกับรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะข้ามโขงกับรัฐบาลไทยเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้เบิ่งวันที่เด้อค่ะพี่น้องอย่าสับสนนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางแรกนี้นะคะแนวทางจากพระธุดงค์ลึกลับนะคะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุญขอบคุณแนวทางจากพระธุดงค์ลึกลับนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอร์ก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะไว้พอกันใหม่กับในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ